ได้ลงตรงหน้า
ว่ารถเพิ่นราคา10 ล้านบ่ได้20 ล้านเลยนะครับ
สวัสดีพี่น้อง
ว่ามัน
น้ำมันออกบ่
เหยียบเล่งจนดับ
คนมั่นครับ
เหยียบเล่ง
ทุบออกบ่ บ่นา ทุบออกอยู่ว่าน้ำมันเนี่ยหั่นน่ะ ในต่อน่ะ
เอาเอาเหยียบเหยียบ <laughs> หนูหินนัดขับรถครับ
ดึงขึ้นหลัง
ตายแล้ว
ดึงขึ้นหลัง
ดึง
ดึงดึง เอาโดดบานนี่
เหยียบเอากระติกน้ำ
เหยียบกระติกน้ำเด้อ หนูหินหัดขับรถ
ย้อนมึงไงสิครับ
สีสีสีกี่สี
ดันมาหนาหน่อยนึง
ดึงไปทางกลางแล้วก็
ดันน้อยนึงเออแล้วก็ซุกมาขางสุด ขางเออแล้วก็ดึงขึ้นหลัง เออ
มาบัด
โอ้ย ตกใจ
พักเลย
ดับ ก็เร่งกับผู้เหยียบ
เดี๋ยวมาติ
เหยียบก็เร่งกับเหยียบพื้นมันผูก
หนูหินขาสั่น
ตามมือได้เลย
เออเอาดีเด้อ
ใส่เกียร์ว่างสตาร์ทไม่ต้องใส่อันนั้นเกียร์มันน่ะป้าโลด
บริษัทเขาบอกเมา เมาครับเป็นได้บอกเมา
เอาเกียร์สามนะ
ทั้งขามือมันดัน
<laughs> หนูหิน
แล้วมันต้องเหยียบน้ำมัน
อันละอันละ
ป้าบูไม่ได้สิบอกตะเล่
นี่กัดหยอกอยู่หันแล้ว